บรรยากาศแบบนี้เราจะพามาหาก่นกะปูดีกว่านะคะ ช่วงนี้ปูกำลังมันค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ท่งไฮ่ท่งนาแล้ว ยังก่อ ยังนี่ เสียมพร้อม <laughs> เสียมพร้อม คุพร้อม ไป คนก็พร้อมแล้ว ไปเลย ไปดู โอ้ย <laughs> นี่ ทุกคน อันนี้เขาว่าท่านอันนี้เลย เดี๋ยวเราจะลองจกเข้าไปเลยนะทุกคนนะ มาสิกัดข่อยบ่ โอ้ย เดี๋ยวเด้อ ต้องใส่ตัวซอยบ่นี่ มาแล้ว เอาบ่แม่น <laughs> มาแล้ว อุ้ย น้องอยู่ลึกอยู่เด้อ ต้องใส่ตัวซอย เดี๋ยวเด้อ อื้อหือ เจ้าพาค่อยมาเล่นน้ำขี้ตมนะเนี่ย อื้อหือ นี่บ่ น้ำมันนี่บ่ ยกลงก่อน เจอแล้ว ได้ตัวน้องแล้วนะจ๊ะ โอ้ เดี๋ยวเด้อทุกคน นี่ค่ะ อุ้ย ไป ไปใส่ครุ นี่ เดี๋ยวว่า เราจะไปหาฮูกันต่อ เจอแล้วทุกคนค่ะ อันนี้เขาสิบ่ขุด เพราะว่าดินมันอันนี้แล้ว เดี๋ยวเราจะทำอย่างนี้เลย แล้วน้องก็สิขึ้นมา นี่ <laughs> น้อง อันนี้คือน้องจริงๆ ทุกคน เดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ไป เดี๋ยวเราจะไปหาทางฝั่งนู้นดีกว่าว่ะ อุ้ย นี่ไงหนึ่งตัว นี่เขาจะขึ้นมาเลยนะคะทุกคน นี่ไง ถ้าต้องขุดแบบว่าหลังๆ จะสิ จะได้บ่ต้องขุดทางไหน บ่ต้องขุดทางไหน นี่ไง เดี๋ยว เดี๋ยว เอาใหม่ เอาใหม่ มาแล้ว นี่ไง เว้ย ไป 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 นี่ค่ะ อุ๊ย อย่าไป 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 แล้วก็ใกล้ๆ กันเลยก็คือตรงนี้ อันนี้เห็นโตมัน เห็นโตมัน เขาก็สิแบบง่ายแน่ ก็สิใส่จังซี่เลย เนี่ย แล้วก็จับ นี่ค่ะ เดี๋ยวก็ อ้าย อย่าหนีบแม่ อย่าหนีบ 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 แล้วก็ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเอาไปเฮ็ดเมนูอีหยัง <laughs> นี่ ไป ไปกันต่อ เราเบิ่งข้างในก่อนว่าตรงนี้บ่ ไปกันต่อ ไปกันต่อ อุ้ย นี่ค่ะ ไม่ยังนี่ค่ะ น้องจะอยู่ไหมเอ่ย เดี๋ยวเด้อ เดี๋ยว หารูก่อน นี่เด้ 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 นี่เด้ทุกคน นี่ แล้วน้องก็อยู่ด้วยนะ วิธีก่นปูง่ายๆ เอ้ยอะ เอ้ยอะ นี่ไง <laughs> โอ้ยเนาะ อย่าดื้อสิลูก นี่ <laughs> เผาโยนเลย นี่อันนี้ไปนี่ นี่ไง นี่ไง เจออีกแล้ว นี่มีสอง มีสอง แล้วก็มีสาม เดี๋ยวหาฮูนี่ก่อน ลองเบิ่ง ทำอะไรสิ เอา อันนี้บ่มี เดี๋ยวเราค่อยมาหาทีหลังก็แล้วกัน เอาตรงนี้ก่อน นี่ ฝังลงไป เอาจึ๊บๆ เอา มันก็จะเป็นแบบฮูที่แบบว่าห่างได้ บางเทื่อมัน โอ้ นี่เด้ มันอยู่ข้างในลึกๆ พุ้นน่ะ เด้อทุกคน เนี่ย เจอน้องแล้ว เดี๋ยวเด้อ มาแล้ว อึ๊บ อึ๊บ นี่ ไป เบิ่งจุ่มนี่ ฮูบักหลายเลยค่ะ เราไม่ต้องไปเดินหาให้มันยากนะจ๊ะ เนาะ จะเริ่มกันเลย อันนี้ นี่ เราก็จะมา เด่นมาแล้วหนึ่ง นี่ค่ะ ใส่กระครุ แล้วก็ต่อไป แผแดน สอง อย่าเข้าไปลูก สอง โอ้ย เดี๋ยว สอง อุ้ย อันนี้นะ เดี๋ยวก่อนละกัน มาแล้ว โอ้ย น้อง นี่ ตัวที่สาม ฮูที่สาม เฮ้ย อย่าไป โอ้ย สาม นี่ แล้วก็ตัวนี้ อันนี้น่าจะตัวใหญ่ นี่น่าจะตัวใหญ่ตัวโต เออ ใส่ละ ใส่ละ เดี๋ยว แบบนี้มันต้องจก อู้ ลึก My God โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้มันลึกเกินทุกคน ขออนุญาตแก้โต <laughs> ขออนุญาตแก้โต เอาฮูนี่ก็ได้อะ นี่ เดี๋ยวเด้อ นี่ไง มาแล้ว ตัวนี้ พี้อีกฮูหนึ่ง ฮูบักใหญ่ค่ะ โอ๊ย นี่น้องออกมาแล้ว นี่ไง เห็นแต่ขา นี่ นี่ทุกคน วันนี้ก็จะประมาณนี้ นี่ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งกันว่า เราจะไปทำเมนูอะไรกินนะคะ วันนี้ก็จะประมาณนี้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย